สวัสดีครับ วันนี้ก็วันสายๆของวันที่ 30 กรกฎาคมปี 68 นะครับ วันนี้วันพุธนะครับเนาะวันพุธก็มีฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะ คลิปนี้เป็นของฮานอยก่อนนะครับเนาะ มีเวลาต่อที่ลาวพัฒนาให้ FC ทางช่องเหมือนเดิมนะครับเนาะให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ ส่วนของรัฐบาลไทยก็ช่วงเช้าก็ลงไปแล้วเนาะโค้งสุดท้ายของเซียนทวีนะครับ โค้งสุดท้ายเซียนทวี ใครเป็นคอรัฐบาลไทยก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ คอรัฐบาลไทย วันนี้วันที่ 30 อีก 2 วันก็ ศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอยก็ มาถึงนะครับเนาะ ส่วนช่วงนี้ก็ศึกเล็กศึกเงินน้อยเงินพันก่อนนะครับเนาะ คลิปนี้เป็นของฮานอยนะครับ มีเวลาจัดให้ที่ลาวพัฒนาต่อไปนะครับเนาะถ้ามีเวลานะครับเนาะแต่ถ้ามีเวลาก็ลงในช่องชุมชนให้เหมือนเดิมนะครับ ขอใครชอบก็กดติดตาม ไว้นะครับเนาะกดติดตามไว้ถ้าไม่กดติดตามไม่เห็นแน่นอนนะครับเนาะ เลื่อนหาทั้งวันก็ไม่เจอนะครับเนาะถ้าไม่กดติดตามไว้ ถ้ากดติดตามเห็นแน่นอนเนาะเลื่อนไปเลื่อนมากดรีเซ็ตแป๊บเดียวก็เห็นนะครับเนาะก็ประมาณนี้แนะนำสำหรับคนที่สนใจนะครับเนาะคนไม่สนใจก็ข้ามไปนะครับเนาะไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมก็คลิปพาน้องนวลมา ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะช่วงเย็นๆแดดร่มลมตกที่ป้อมพระจุลนะครับเนาะที่ป้อมพระจุล มาพาน้องนวลมาไหว้เสร็จพอรอ5เสร็จก็ ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะบรรยากาศดีมากครับเนาะ ป้อมพระจุลริมทะเลริม หนองริมเจ้าพระยานะครับเนาะบรรยากาศเย็นๆ ปั่นจักรยานเสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็แวะกินขนมนมเนยกินน้ำกินท่านะครับเนาะริมเจ้าพระยา ลมพัดเย็นๆนะครับเนาะ อยู่ใกล้บ้านเนาะขับรถแป๊บเดียวก็ถึงครับเนาะไม่ไกล บ่อสรามอยู่ ระหว่างพระประแดงกับพระสมุทรเจดีย์ครับเนาะไปง่ายมาง่ายครับเนาะแป๊บเดียวเลย เดินทางสะดวกสบายนะครับ ก็ ก่อนอื่นดูผลก่อนครับเนาะผลของเมื่อวานก่อนฮานอยเมื่อวานแน่นอนมากครับเนาะ รอบ5 โมงนะครับ2ตัวล่างก็89 3ตัวก็400เปิดหัวมาก็พี่เขาก็เบิ้ลใส่เลยเนาะใจไม่ดีครับเนาะลางไม่ดีเลยเจอเบิ้ลเข้าไป เราไม่ชอบเลขเบิ้ลครับเนาะช่องเราไม่มีเลขเบิ้ลครับเนาะ89กับ400นะครับ ก็ทำให้ไปเด่น7รอง3ครับเนาะ89ไม่มีเนาะบ่าวสามีแต่87 78 83ครับเนาะ ไม่มี89ครับเนาะ ส่วน00ไม่มีครับเนาะ00เลขเบิ้ลไม่ต้องพูดถึงกันเนาะไม่ว่าจะเบิ้ลอะไรก็แล้วแต่ไม่มีแน่นอนครับเนาะ ช่องเราไม่มีเลขเบิ้ลครับเนาะช่องเรา ที่จริงเลขเบิ้ลซื้อง่ายครับเนาะซื้อง่ายมากไม่ต้องกลับครับเนาะ แต่เราไม่ชอบนะครับ ก็มาที่รอบ6 โมงนะครับ2ตัวล่างก็00อีกแล้วครับเนาะอีกแล้วครับท่าน3ตัวบนก็525นะครับเลขหาม ล่างเบิ้ลบนหามครับเนาะเอาให้ครบไปเลย เบิ้ล00 2รอบติดนะครับเนาะรอบแรกเบิ้ล00บนนะครับเนาะ รอบล่างก็ รอบ6 โมงก็00ล่างนะครับ00กับ25 00อย่างที่บอกเราไม่มีนะครับเนาะ ส่วน525เราก็ไม่มีเหมือนกัน แต่ถ้า35เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะแต่พี่เขาเป็น25แทนนะครับเนาะพี่เขาหลบเราไป ก็ ไม่เข้านะมันหลังจากเข้าตัวนี้มา2วันติดนะครับเนาะ รอบ1 ทุ่มนะครับ2ตัวล่างก็67 3ตัวก็693รอบนี้ก็ยังชั่วนะรอบนี้เขาไม่เบิ้ล แต่เราไม่มี67แล้วก็93นะครับเนาะ67กับ93ไม่มีแต่ถ้า83เราเต็มๆครับเนาะตัวเน้นแน่นอน เราเน้น83 73นะครับ พี่เขาเป็น93นะครับเนาะ ไม่มีไม่เข้านะครับเนาะ เมื่อวานไม่เข้านะครับวันนี้ก็แก้ตัวใหม่นะครับเนาะวันนี้ สำหรับคอฮานอยนะครับเนาะก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ อย่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ยิบสีฟังถ้าชอบก็ ค่อยพิจารณาลงทุนนะครับเนาะ บ่าวสารคามเป็นคนให้แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะก็ประมาณนี้ ก็เขาตำราเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็วันนี้ก็เด่น2เด่น0นะครับวันนี้เด่น2เด่น0จับคู่นะครับเนาะก็20 23 24 25 30 50 53 54ทวนครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้เด่น2เด่น0จับคู่20 23 24 25 30 50 53 54 8คู่นะครับเนาะ8คู่นี้เน้นไปที่50 20 25 50 20 25นะครับ3คู่ ก็มาที่ชุด3ตัวนะครับเรามีล้น4ชุดเหมือนเดิม วันนี้ก็มี350 320 325แล้วก็324นะครับ4ชุด ก็4ชุดนี้ก็ให้เน้นเหมือนเดิมเนาะเน้น3ชุดเหมือนเดิมก็มี350 320 325นะครับชุดเดียวกันนะครับเนาะ ชุด2ตัวกับชุด3ตัวชุดเน้นชุดเดียวกัน พยายามฟังให้ดีนะครับเนาะฟังให้จบ ก็ประมาณนี้นะครับก็ครบถ้วนครับเนาะทั้งชุด2ตัวและชุด3ตัวนะครับเนาะของฮานอยวันนี้วันที่30 กรกฎาคม ปี 68 นะครับ เร็วมากครับเนาะแป๊บเดียว 30 กรกฎาคมแล้ว ความรู้สึกมันสงกรานต์ผ่านไปไม่นานนะครับเนาะเร็วมากจริงๆ มีคนเป็นเหมือนกันไหม ก็เห็นปฏิทินแล้วตกใจนะครับเนาะจะรีบไปไหน ยังไม่อยากแก่นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็เหมือนเดิมครับเนาะท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยยังลุ้นกับเขาแต่งบน้อยก็ ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้วันละ3คู่นะครับเนาะ วันนี้ก็มี 50 20 25 นะครับ 50 20 25 3 คู่นี้นะครับเนาะ ชอบที่สุดในวันนี้เป็นชุดเน้นครับเนาะหลังจากได้ชุดเน้นมา2วันติดเมื่อวานเราก็พลาดไปนะครับเนาะ เราได้ ชุดเน้นเป็น1441เมื่อวานซื้อโน่นนะครับเนาะ ตะวันก็ได้7337เมื่อวานพลาดท่าไอ้หลังครับเนาะวันนี้ก็ลุ้นไปด้วยกันว่าจะแก้ตัวได้ไหม หรือว่าจะยิงแก้หรือยิงยุ่งนะครับเนาะลุ้นไปด้วยกัน ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ฮานอยก็ประมาณนี้นะครับเนาะฮานอย ขอฮานอยครับเนาะก็มีเวลาต่อให้ที่ลาวพัฒนานะครับมีเวลาต่อให้ วันนี้วันพุธครับเนาะต่อจาก ฮานอยก็เป็นลาวพัฒนาเลย2 ทุ่มนะครับเนาะฝากไว้คลิปนี้ครับเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ